การ์ดอย่าตกนะ ไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่ เชื้อโรคมีอยู่ทั่วไป จะไปไหนระวังให้ดี การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของดนตรีที่เราได้เรียนกันไปสัปดาห์ที่แล้ว มีใครยังจำได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทำการทบทวนให้อีกหนึ่งรอบ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เรื่องแรกที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้คือเรื่องกุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลักที่คุณครูได้กล่าวถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ 4 กุญแจ นั่นก็คือกุญแจโซ กุญแจฟา กุญแจโด และกุญแจสำหรับเครื่องกระทบที่ไม่มีระดับเสียง โดยคุณครูจะทบทวนการบันทึกโน้ตลงบรรทัด 5 เส้น ให้กับนักเรียนอีกครั้ง การอ่านโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนั้น เราจะสังเกตจากหัวของกุญแจประจำหลัก หัวของกุญแจประจำหลักนั้นอยู่บรรทัดไหน โน้ตที่อยู่บรรทัดนั้นจะชื่อเดียวกับหัวกุญแจประจำหลักนั่นเอง อย่างเช่น กุญแจโซ หัวของกุญแจโซทับอยู่บนเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้น เมื่อเรารู้ตำแหน่งของโน้ตที่ตรงกับหัวกุญแจแล้ว เราก็สามารถที่จะหาโน้ตระดับเสียงอื่นๆได้ โดยการหาระดับเสียงต่างๆนั้นจะมีอยู่ 2 วิธีคือ โน้ตจะอยู่ทับเส้นและระหว่างเส้นเท่านั้น ไม่ว่าจะนับขึ้นไปหาเสียงสูงหรือนับลงมาหาเสียงต่ำ จากวิธีการที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นนั้น สามารถนำไปใช้ได้กับการอ่านโน้ตทุกกุญแจประจำหลัก ทีนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำดูนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนบอกชื่อตัวโน้ตจากตำแหน่งที่ปรากฏบนบรรทัด 5 เส้น ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ข้อ 1 โน้ตที่อยู่เส้นที่ 2 ในกุญแจโซ คือ เฉลย โน้ตตัวโซ ข้อ 2 โน้ตที่อยู่ชิดเส้นที่ 1 ในกุญแจโซ คือ เฉลย โน้ตตัวเร ข้อ 3 โน้ตที่อยู่ทับเส้นที่ 3 ในกุญแจโซ คือ เฉลย โน้ตตัวที ข้อ 4 โน้ตที่อยู่ในช่องที่ 3 ในกุญแจโซ คือ เฉลย โน้ตตัวโด ต่อไปจะเป็นโน้ตที่อยู่ในกุญแจฟาบ้างนะคะ ข้อ 1 โน้ตที่อยู่ทับเส้นที่ 3 ในกุญแจฟา คือ เฉลย โน้ตตัวเร ข้อ 2 โน้ตที่อยู่ในช่องที่ 4 ในกุญแจฟา คือ เฉลย โน้ตตัวโซ ข้อ 3 โน้ตที่อยู่ในช่องที่ 1 ในกุญแจฟา คือ เฉลย โน้ตตัวลา ข้อที่ 4 โน้ตที่อยู่บนเส้นที่ 2 ในกุญแจฟา คือ เฉลย โน้ตตัวที
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อสักครู่ตอบกันไปถูกคนละกี่ข้อเอ่ย ตอบถูกกันหมดหรือเปล่า ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ เป็นเรื่องค่าของตัวโน้ตและตัวหยุด ทีนี้คุณครูจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเพิ่มเข้ามาให้นักเรียนด้วยค่ะ เป็นเรื่องโน้ตประจุด พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
นักเรียนยังจำค่าของตัวโน้ตที่เรียนไปสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โน้ตตัวกลม มีค่าเท่ากับ 4 จังหวะ มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า whole note โน้ตตัวขาว มีค่า 2 จังหวะ มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า half note โน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า quarter note โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น มีค่าเท่ากับเศษ1/2จังหวะ หรือครึ่งจังหวะ มีชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า eighth note โน้ตเขบ็ต2ชั้น มีค่าเท่ากับเศษ1/4จังหวะ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า 16 note ชื่อของตัวหยุดนั้นเราจะเรียกตามชื่อของตัวโน้ต แล้วใส่คำว่า rest เข้าไว้ด้านหลัง ซึ่งหมายถึงหยุดหรือพัก อย่างเช่น whole note rest ก็จะหมายถึงตัวหยุดโน้ตตัวกลม half note rest ก็จะหมายถึงตัวหยุดโน้ตตัวขาว quarter note rest ก็จะหมายถึงตัวหยุดโน้ตตัวดำ eighth note rest ก็จะหมายถึงตัวหยุดโน้ตเขบ็ต1ชั้น 16 note rest ก็จะหมายถึงตัวหยุดโน้ตเขบ็ต2ชั้นนั่นเอง โน้ตประจุดหรือ dotted note จะมีไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มค่าตัวโน้ตให้มีจังหวะยาวขึ้นมาเป็นอีกครึ่งหนึ่งของตัวมันเอง โดยเราจะเขียนจุดไว้ด้านข้างของตัวโน้ตนั้นๆ เช่น เมื่อต้องการสร้างโน้ต3จังหวะจากโน้ตตัวขาวที่มีค่า2จังหวะ เราก็จะเขียนจุดไว้ที่ด้านข้าง โดยที่จุดนั้น จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวนั่นเอง ซึ่งก็หมายถึง โน้ตตัวขาวบวกด้วยโน้ตตัวดำก็จะมีค่าเท่ากับ3จังหวะ ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โน้ตตัวกลมประจุด มีค่าเท่ากับตัวกลมบวกด้วยโน้ตอะไร เฉลย โน้ตตัวขาว ข้อต่อไป โน้ตตัวดำประจุด มีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำบวกด้วยโน้ตอะไรคะ เฉลย โน้ตเขบ็ต1ชั้น และเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันในวันนี้แล้วนะคะ คือเรื่อง อัตราจังหวะ อัตราจังหวะที่เราพบเห็นบ่อยๆ คืออัตราจังหวะ 4 4 ทีนี้นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าอัตราจังหวะ 4 4 มีที่มาอย่างไรกัน ถ้าอยากรู้กันแล้ว เราลองไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการอ่านค่าอัตราจังหวะนะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมด 2 ตัว เลขด้านบนจะหมายถึง จำนวนจังหวะใน 1 ห้อง เลขด้านล่างจะหมายถึงโน้ตที่ใช้กำหนดเป็น 1 จังหวะนะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการอ่านแบบนี้กับทุกๆอัตราจังหวะนะคะ ที่มาของเลขตัวล่างนั้น จะดูตามแผนผังครอบครัวตัวโน้ตนะคะ ตัวกลมจะมีแค่1ตัว จะใช้เลข1แทนสัญลักษณ์ตัวกลมนะคะ ตัวขาวแทนด้วยเลข 2 ตัวดำแทนด้วยเลข 4 ตัวเขบ็ต1ชั้นแทนด้วยเลข 8 และตัวเขบ็ต2ชั้นแทนด้วยเลข 16 อัตราจังหวะสามารถแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบได้แก่ อัตราจังหวะธรรมดา อัตราจังหวะผสม และอัตราจังหวะพิเศษ ทีนี้เราจะมาดูอัตราจังหวะในแต่ละประเภทนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร อัตราจังหวะธรรมดา เลขตัวบนของเครื่องหมายกำหนดจังหวะจะเป็นเลข 2 3 หรือ 4 ในเพลงที่มีอัตราจังหวะธรรมดา จะต้องนับทุกๆจังหวะ เช่น อัตราจังหวะ 4-4 จะต้องนับ 1 2 3 4 วนไปเรื่อยๆ จากภาพคือตัวอย่างโน้ตที่บันทึกในอัตราจังหวะธรรมดานะคะ อัตราจังหวะผสม หรืออัตราจังหวะผสม3พยางค์ ตัวเลขของเครื่องหมายกำหนดจังหวะจะเป็นเลข 6 9 หรือ 12 สังเกตว่าเลขตัวบนจะหารด้วย 3 ลงตัว แต่ต้องไม่ใช่เลข 3 เอง การนับจังหวะในอัตราจังหวะนี้จะนับเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 ตัว อย่างเช่น โน้ตในอัตราจังหวะ 6-8 มีโน้ตเขบ็ต1ชั้น 6 ตัว เราจะจัดกลุ่ม 3 ตัวแรกเป็น 1 จังหวะ อีก 3 ตัวหลังเป็นอีก 1 จังหวะ เพราะฉะนั้นเราจะนับแค่ 2 จังหวะเท่านั้น จากภาพคือโน้ตที่บันทึกในอัตราจังหวะผสมค่ะ อัตราจังหวะธรรมดาและอัตราจังหวะผสมนั้น จะนับได้ 2 3 หรือ 4 จังหวะในแต่ละรอบ แต่ในอัตราจังหวะพิเศษนั้น จะนับได้ 5 หรือ 7 จังหวะในแต่ละรอบ โดยอาจจะแบ่งเป็น 2 3 หรือ 4 กลุ่มย่อยในแต่ละรอบของการนับนะคะ ในที่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างอัตราจังหวะ 5-4 ให้นักเรียนดูนะคะ จากรูปจะแบ่งออกเป็นกลุ่มจังหวะ 2 และกลุ่มจังหวะ 3 ซึ่งนำมาบรรเลงรวมกันจะนับได้ทั้งหมด 5 จังหวะใน 1 ห้อง เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทเรียนที่เราเรียนกันไปในวันนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้อีกหลายๆรอบเลยนะคะ และอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
การ์ดอย่าตกนะ ไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่ เชื้อโรคมีอยู่ทั่วไป จะไปไหนระวังให้ดี การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก